ยกให้เป็น the best จริงๆ คือมันดีที่สุดในโลกแล้วจริงๆค่ะทุกคน ดูไม่โป๊ะอ่ะทุกคนชอบมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Archita Station ค่ะ จากคลิปก่อนนะคะ ที่เรามีการเปิดโต๊ะเครื่องแป้งกันไปแล้วนะคะ ชิก็เลยบอกว่าจะกลับมาในลุคเบสิกที่สุดเลยนะคะ ก็คือการแต่งหน้า Everyday Look ในปี 2020 เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็คือหน้าสดมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นการบำรุงหน้ากันที่อย่างแรกเลยก็คือเดี๋ยวชิจะลงเป็นครีมก่อน จากช่วงที่ผ่านมาตอนเด็กๆอะชิจะไม่ค่อยชอบใช้ครีม แต่ว่าพอโตขึ้นแล้วว่าถ้าไม่ใช้ครีมอะพวกเมคอัพต่างๆอะมันจะไม่ได้เกาะหน้าขนาดนั้นชิก็เลยแบบว่าต้องลงครีมไปก่อนเพื่อชิก็จะใช้เป็นอาชิตา Satin Moisture Cream ตัวนี้เลยนะคะ คือวันนี้ชีตั้ง 2 กล้องใช่ไหมกล้องนี้ก็คืออาจจะแบบเห็นด้านหลังรกๆนิดนึงนะคะ ซึ่งด้านนอกของชีเนี่ยมันก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์แอร์2อันแบบมันไม่ได้วิวสวยอะไรเลยค่ะทุกคน แต่ว่าอยากให้เห็นมุมโต๊ะเครื่องแป้งนิดนึงนะคะ ซึ่งอันนี้ชีก็แต่งตัวแค่ท่อนบน แต่ท่อนล่างนี่คือเป็นกางเกงนอนนะ แล้วก็เก้าอี้ประจำตำแหน่งอันเนี้ยคือชีชอบนั่งขัดสมาธิอย่างนี้ ถึงแม้มันเป็นเก้าอี้อย่างเงี้ยสบายมาก และยิ่งนั่งอย่างนี้นะทุกคนทำให้การแต่งหน้าของชีช้าขึ้น เพราะว่าคือชีจะแบบเอนแล้วก็แบบดู YouTube อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กว่าจะแต่งเสร็จคือนานมาก คือช้ากว่าเดิมแต่ว่ามีความสุขขึ้นเยอะมากเลยนะคะกับมุมโต๊ะเครื่องแป้งอันใหม่นะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นครีมของแบรนด์ชีเองค่ะบอกเลยว่าสาวคนไหนที่ผิวแพ้ง่าย แล้วแบบหาครีมตัวไหนที่แบบตอบโจทย์กับเราไม่ได้จริงๆนะแนะนำตัวนี้เลยนะคะเพราะว่ามันไม่มีสารกันเสียไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนต่างๆนะคะแล้วก็เป็นครีมที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ ก็แบบว่าไม่ได้ทาเยอะอะไรอะทาแบบเบาๆบางๆนะคะ ในช่วงเช้าๆแบบนี้นะคะ แล้วก็กระจกคู่ใจของชีอันเดิมเลยเนี่ยอันนี้คือกระจกที่ชีใช้มาแล้วแบบประมาณ 8 ปีได้แล้วนะคะนานมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปหลังจากที่เราลงบำรุงผิวเสร็จนะคะชีก็จะใช้เป็น KA UV Cream ค่ะตัวนี้จะเป็นกันแดดของ KA ซึ่งกันแดดช่วงนี้ชีใช้ก็มีค่อนข้างหลายตัวนะคะ จะมี KA Bioderma นะคะ Kiehl's นะคะ ประมาณนี้แล้วก็ D Program ประมาณ 4 ตัว ใช้แบบประมาณ 2 อาทิตย์เปลี่ยน 2 อาทิตย์เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนื่องจากว่าเราจะต้องแบบลองผลิตภัณฑ์เยอะด้วยนะคะ แต่ว่าคือช่วงนี้ก็จะอินกับ KA หน่อยเพราะว่ามันราคาดีใช้เยอะได้เปลืองได้นะคะ แล้วก็เนื้อมันค่อนข้างดีเลยนะคะ ก็จะทาไปทั่วทั้งหน้าเลยนะคะ จะทามาถึงคอด้วยปรึ๊บนะฮะลากมาจนถึงคอ ซึ่งจะเห็นเลยว่าช่วงนี้คือชีแบบผิวหน้าคือค่อนข้างขาวมาก เพราะว่าชีเน้นเรื่องความกระจ่างใสเยอะมากเวลาแบบบำรุงผิวต่างๆเนี่ยก็เลยทำให้ผิวหน้าแบบขาวมากเลยนะคะ แต่ว่าผิวตัวเริ่มเข้มขึ้นแล้วนิดนึง เพราะว่าที่ผ่านมาคือชีชอบแบบไปถ่ายรูปแบบ นอกบ้าน ต่อไปนะคะก็มาลงรองพื้นกันเลยนะคะ ซึ่งรองพื้นตอนนี้ที่ชีแบบอินมากก็จะมี 2 ตัวนะคะ ที่เก็บไว้ในกลุ่มตรงนี้เลยนะคะ จะมีของอาชิตาของแบรนด์ชีเองนะ แล้วก็ของจังแซมุนตัวนี้คือใช้บ่อยมาก คือบางทีก็แบบบอกตรงเลยว่าไม่ได้ใช้ของตัวเองแต่ใช้ของจังแซมุนบ้าง สลับกันนะคะ แต่ว่าวันนี้อาจจะต้องการได้การปกปิดที่ยาวนานหน่อยก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะของชี หรือว่าบางวันที่แบบไม่อยากลงรองพื้นที่จะใช้เป็น Clé de Peau ตัวนี้มันจะเป็นเหมือน base ก่อนนะคะ ก็จะเป็น 3 ตัวที่ชื่นชอบในตอนนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว คลิปนี้อาจจะยาวกว่านิดนึง เพราะว่าเราอาจจะมีการอัปเดตสกินแคร์ต่างๆ หรือว่าเมคอัพต่างๆที่ชอบด้วยนะคะ ซึ่งมันหมดแล้วทุกคนชีก็เลยขอ ขอทำแบบนี้เลย แต่ว่าต้องบอกตรงๆเลยนะคะว่าหลังๆมาชีอาจจะแบบไม่ค่อยชอบลงรองพื้นแบบทั่วทั้งหน้า เพราะว่ารู้สึกว่ามันอาจจะเยอะไปสำหรับชีชีก็เลยจะลงแบบแค่เฉพาะจุดอย่างอันนี้ก็คือแบบลงเฉพาะแบบใต้ตาข้างจมูกที่เราต้องการจะให้มันแบบปกปิดอะไรเงี้ยเพราะว่าใต้ตาชีก็ค่อนข้างดีขึ้นเยอะมาก เพราะว่าชีบำรุง eye cream หนักมากนะคะ จากที่เราแบบเกลี่ยรองพื้นเสร็จชีก็จะมาแบบแตะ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 เขานิดนึงคือแบบว่าไม่ได้แบบเยอะอะไรนะคะ แล้วก็ฟองน้ำที่ใช้นะคะ ก็ยังคงเป็นของ Beauty Blender อยู่นะคะ เปลี่ยนมาเป็น 10 10 ลูกแล้วคือชอบมาก เป็นฟองน้ำไข่ที่แบบยกให้เป็น the best จริงๆ คือไม่แปลกใจที่เขาขายดี เพราะว่ามันดีที่สุดในโลกแล้วจริงๆค่ะทุกคน โอเค แล้วก็ต่อไปนะคะ จะใช้เป็นแป้งฝุ่นนะคะ ใช้เป็นของ Chanel ตัวเดิม คือชอบจะมีของ Hourglass Chanel Tree นะคะ Laura อย่างเงี้ย แต่ว่าคือชีอะรู้สึกว่าเวลาจะใช้แป้งฝุ่นทีอะชีจะชอบใช้แบบหมดเป็นอันๆ เพราะว่าไม่ใช่แป้งฝุ่นทุกตัวที่เข้ากับรองพื้นทุกตัวนะโอ้โหวันนี้แบบผิวอองตองมาก วันนี้เราจะขอมา contour จมูกกันก่อนละกันนะคะ ก็จะใช้เป็นแปรงรุ่นนี้เลยนะคะ นี่ แปรงนะคะ Archita Perfect Brush นะคะ ในรุ่นที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นแปรงลายไม้แบบนี้เลย จะบอกเลยว่าแปรงเนี้ยคุ้มมากคือเซตหนึ่งอ่ะ890 บาท แต่ว่ามีครบทุกอย่างเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะใช้เป็นแปรงตัวนี้ มันจะเป็นแปรงแบบแปรงปัดแก้มอะค่ะชีก็จะใช้ตัวที่ชีชอบมากเลยนะคะ จะเป็นของตัวนี้Charlotte Tilbury นะคะ สี First Love คือน่ารักมาก แต่ว่าพอเราจัดโต๊ะเครื่องแป้งใหม่อะชีรู้สึกว่าชีอยากบังคับตัวเองให้ได้ใช้อื่นๆบ้าง ชีก็เลยเอา blush มาวางไว้เยอะมากเลยนะคะ นี่วางเป็นเก๊ะอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเก๊ะ blush ของชีเลย จะมีลิปอยู่นิดหน่อยนะคะ ซึ่งชีก็จะแบบมี Charlotte Dolce Tarte MAC Clinique MAC นะคะ ไม่งั้นเราก็จะใช้แต่อันเดิมๆ รู้สึกว่าด้วยความที่ชียังคงต้องแบบรีวิวอะไรต่างๆ ก็จำเป็นจะต้องลองอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่อยากจะรักน้องแค่คนเดียว อยากจะแบบใช้ทุกๆอย่างเลยนะคะ แล้วก็วันนี้จะใช้เป็นสีของ MAC แล้วกันนะคะ สีนี้คือสีมอคค่านะคะ มันจะว่าสีมันแบบเป็นสีตุ่นๆอ่ะ มันไม่ใช่เป็นสีแบบสีน้ำตาลขนาดนั้นนะคะทุกคน แตะไปที่หน้าแก้มนะคะ ซึ่งชีอ่ะจะชอบแบบแตะแค่หน้าแก้มช่วงนี้ เพราะว่าชอบแบบแต่งหน้าที่ดูลดอายุนิดนึง น้ำหนักชีลดไป 2 โล หน้าชีมันค่อนข้างตอบ ก็เลยทำให้เวลาที่เราปัดแก้มอ่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องแบบใช้เทคนิคในการเหินสูงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยปัดแค่หน้าแก้มก็พอแล้ว แล้วก็อายุมากขึ้นคือแบบหน้ามันก็ตอบลงจริงๆอะค่ะทุกคน contour จมูกกันเลยนะคะ จะใช้เป็นแปรง contour จมูกในเซตเหมือนกัน คือครบมากเนี่ยมันคือเบื้องต้นของเซตแปรงแต่งหน้าที่คิดว่าถ้าเกิดใครมีสักอันหนึ่งก็คือเพียงพอจบได้เลยนะคะ ลง contour กันนิดนึง วันนี้ใช้เป็นของ Laura Mercier ดีกว่าตัวนี้ นี่พี่จิ๋วจิ๋วสุโขทัยซื้อมาฝากชี เพราะว่านางรู้ว่าชีแบบอ่ะชอบ contour มาก ที่ผ่านมานะคะ ตัวที่ชีใช้ตลอดเลยนะคะ ก็จะมีของ NARS Laguna Matte นะคะ แล้วก็จะมีของ Too Faced ตัวนี้ก็ชอบเหมือนกัน เพราะว่าสีคือมันน่ารัก แล้วก็แบบมันเป็นโทนที่แบบว่ามันไม่เข้มจนเกินไปนะคะอันนี้ แต่ว่าอันนี้พยายามหยิบออกมาใช้บ้าง เพราะว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ชีรู้สึกว่ามันสร้างเงาได้สวยมาก คือสร้างเงาได้แบบดูไม่โป๊ะอะทุกคนชอบมากเลยนะคะ แน่นอนว่าการ contour จมูกเป็นสิ่งที่สำคัญกับชีมาก ชีทำตลอดเวลาทุกลุค แต่งหน้าน้อยก็คือทำแต่ว่า bronzer ข้างแก้มคือช่วงนี้คือชิตัดออกไปแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คือหน้าตอบมากเท่านี้ดีกว่านะคะไหนๆเราก็มาไฮไลท์จมูกกันเลยนะคะ จะใช้เป็นของ The Balm นะคะ Mary Lou ตัวเดิมอันเดิมของชียังมีอยู่นะ อันใหญ่แต่ว่าแบบมันแตกไปเยอะมากแล้วแล้วก็ชีรีวิว The Balm ใน IG อาชิตาสไตล์นะคะชีจะมี IG ที่รีวิวเครื่องสำอางโดยเฉพาะเลย ซึ่งชีก็รีวิวแบบผู้ใช้จริงอ่ะมันก็แตกจริง แล้วก็มันก็แตกง่ายจริง ซึ่งทางแบรนด์เห็น ทางแบรนด์ก็เลยส่งอันใหม่มาให้เป็นอันจิ๋วอันนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าแบบเอ้ยมันดีชีชอบเพราะว่าแบบตลับเล็กพกพาง่ายดี เดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วกันเลยนะคะ ก็จะใช้แปรงเขียนคิ้วที่มีอยู่ในเซ็ตเลยนะคะ ขนมันแน่นมากนะคะ ซึ่งจะใช้คู่กับเจลเขียนคิ้วเลยนะคะ แต่ว่าคือช่วงนี้บอกเลยว่าชีเป็นคนเขียนคิ้วแบบ น้อยมาก แต่ว่าแน่นอนว่าคือยังไงหางคิ้วอะต้องมี เพราะหางคิ้วชีคือแบบด้วนเลยนะคะ แล้วก็มันก็จะดูแบบไม่หลวยอะทุกคน ซึ่งที่เขียนคิ้วอันนี้นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตที่จะออกมาแบบทุกปีเนี่ยจะออกมาในช่วงของซัมเมอร์นะคะ แล้วก็ช่วงสงกรานต์แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็คือแบบไม่มีสงกรานต์นะคะ ก็เลยทำให้ออก delay นิดนึงสำหรับคนที่แบบชอบเปลี่ยนสีผมบ้าง หรือว่าชอบทำผมเข้มชอบทำสีผมหลายสีอาจจะเหมาะกับตัวนี้ เพราะว่าสีมันค่อนข้างแบบผมเข้มก็ได้ ผมอ่อนก็ได้นะคะ
Like it, get, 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 get.
เท่านี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็เขียนอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน แล้วมีคนแบบถามชี้ในเรื่องของหุ่นเยอะมากเลยนะคะ อยากให้ทำคลิปแบบพูดถึงเรื่องหุ่น ซึ่งจริงๆแล้วชี้อยากทำมาก แล้วก็บอกเลยว่าเดี๋ยวมาแน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวขอให้ชี้อ่ะเป็นช่วงที่กลับไปเข้ายิมอย่างสม่ำเสมอก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ฟังกัน เพราะรู้สึกว่ามันอาจจะเป็น motivation กับหลายๆคนมากกว่า ก็จะเขียนคิ้วแบบประมาณเนี้ยคือน้อยๆไม่เยอะนะคะ แต่ว่าจะเน้นการปัดขนคิ้วแบบหนักนะคะ ซึ่งก็จะใช้เป็น Gimme Brow ของ Benefit นะคะแต่ว่ามีตัวโปรดของชีมาก แต่ว่า อุบไว้ก่อนนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะคะในการปัดขนคิ้วให้แบบ ตั้งสุดสวิงริงโก้ไปเลย ใครที่อยากได้ขนคิ้วแบบตั้งตั้งมากๆเลยนะคะ แนะนำว่าคุณควรซื้อมาสคาร่าคิ้วนะคะ สีเข้มไม่ก็เป็นโทนสีใสไปเลย แต่ว่าคือถ้าเกิดสีเข้มอ่ะมันก็จะได้ให้ความหนาของเส้นขนคิ้วด้วย คือเหมือนให้ขนคิ้วที่ดูหนาขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสีใสเนี่ยก็อาจจะช่วยให้มันตั้งอย่างเดียว นี่ก็เป็นการเขียนคิ้วเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ คิ้วก็ประมาณนี้ ต่อไปนะคะ ในส่วนของตาชีเป็นคนแบบ ไม่แต่ง อะไรเลย คือแต่งน้อยมาก สีแบบอ่อนๆนะคะ ก็จะใช้เป็นของ 3CE อันนี้จะเป็นรุ่น Triple Shadow นะคะ ก็จะมี 3 สี ซึ่งชีจะใช้สีแบบสีนูดเลยนะคะ กับแปรงอาชิตาเหมือนกันเห็นป่าวว่าแบบครบมาก คือชีก็จะทาลงไปทั่วทั้งตาเลย ถ้าเราไม่ทาไอ้ฝุ่นๆลงไปที่เปลือกตา บางทีที่เรากระพริบตาเยอะๆระหว่างวันนะคะ มันจะเหมือนทำให้ตัวรองพื้นอะมันไปติดแบบเหมือนเป็นร่องอะต่อไปเราจะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากัน ที่ดัดขนตาที่แบบ love มาก อันนี้ของ 4U2 ราคา 99 บาทเท่านั้น แต่แบบดีมาก ดีแบบดีจนตกใจว่าเฮ้ยมันดีขนาดนี้เลย ดัดแล้วแบบแหงนอะขนตาแหงนใช้คำนี้เลยดีกว่านะคะ คือขนตาแหงนแบบถึงดาวอังคารมาก แล้วก็มาสคาร่าคู่ใจของชีมาสคาร่าเจ้าหญิงใช้มาแบบ 8 ปีแล้วดีกว่า จริงๆแล้วไอ้ตัวที่ดัดขนตาเนี่ยชีแอบรู้สึกว่ามันมีความเหมือนของ Beauty Buffet อะราคาดีดัดแล้วแบบขนตาแหงนจะดัดขนตาแบบทีละข้างนะหลังจากที่เราดัดเสร็จอะบางทีมันจะค่อยๆตก ฉะนั้นเราต้องแบบค้ำน้องเขาไว้ก่อน แล้วหลังๆมาเนี้ยชีอะไม่ค่อยปัดขนตาล่างด้วยนะ คือจะปัดแต่แบบขนตาบนไปเลยอย่างเดียวอะรู้สึกว่าแบบมันดูหวานกว่า ถ้ามีขนตาล่างมันจะดูแน่น ต่อไปนะคะ เดี๋ยวชีจะขอ ดึงหางนิดนึงนะคะ จะใช้เป็นของ 3CE ตัวนี้เลย มันเป็นดินสอเขียนขอบตาที่ชีว่าสวยมากและดูเกาหลีมาก สีออกน้ำตาลน้ำตาลนะคะ อันนี้เนี่ยชีได้ตอนไปถ่ายงานแบบของ 3CE นะคะทำให้ตาเรามันดูยาวขึ้นแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังๆมาเนี้ยชอบใช้พวกอายไลเนอร์ที่มันเป็นดินสอมากกว่าชีอยากได้ตาวิงนิดนึงตรงหัวตาจะใช้เป็นของ Sephora มีความวิงวิงเบาๆ แต่จะแบบไม่ได้วิงเท่าของพวกเกาหลีต่างๆนะคะชีก็จะ เขียนที่หัวตาเขาเข้าไปหน่อยปรึ๊บนี่แค่นี้พอนะคะ ที่หัวตาให้แบบตามันดู ตื่นแล้วก็ดูสดชื่นมากขึ้น ช่วงนี้ลิปที่ใช้มีอยู่ไม่เยอะเลย จะยกให้ดูเลยละกันว่ามีอะไรบ้างในกระบะนี้นะคะ ก็จะมีของ Christian Dior ตัวนี้จะเป็นรุ่น Lip Glow นะคะที่ชอบมากของ Sephora ตัวนี้รีวิวบ่อยมากนะคะ แล้วก็จะมีของ Bobbi Brown ของ Benefit นะคะ ซึ่งอย่างแรกของ Benefit ก่อน ตัวนี้จะเป็นสี Pomegranate นะคะ จะเป็นแบบสีแบบ แดง คือเราจะลงแดงเข้าไปก่อน อย่างนี้ แล้วก็ต่อไปนะคะจะใช้เป็นของ Sephora นี้ชอบมากเลยสีนี้คือแบบ สี OUI มันน่าจะเป็นคำทักทายของฝรั่งเศสนะคะ จากที่ไปอ่านมานะ ก็จะใช้แปรง อันนี้เป็นแปรงไม้นะคะ ของแบรนด์ชีเองนะคะ ก็ทาลงไปให้แบบว่าเป็นแบบเหมือนเบอร์ตรงขอบปาก เสร็จแล้วเรียบร้อย ลุคนี้ก็จะเป็นแบบว่าลุคการแต่งหน้าที่ชีแบบแต่งบ่อยมากช่วงนี้นะคะ ก็ไม่ว่าจะงานอะไรงานใหญ่งานเล็ก เปลี่ยนแค่เสื้อผ้าผมแต่ว่าเมคอัพเนี้ยก็คือได้เลย นี่เหอะโต๊ะเครื่องแป้งใหม่นิดนึงนะคะ คือแบบว่ามีความรกหลังจากที่ทำ How to การแต่งหน้าเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ โอเคไปแล้วค่ะ